จ๊ะเอ จะไปไหนกันฮะ เลี้ยงหน้าจะไปไหนกัน ไปไหนกัน ไปไหนกันคะ ฮะมา มาแล้ว มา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  ดูหน้าดูหน้าแต่ละ ดูหน้าแต่ละตัว ดูหน้าแต่ละตัว หนูอายุกี่วันแล้วลูกหนูอายุกี่วันแล้วฮะดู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  ดู อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ อาทิตย์กว่าๆแล้วจำวันเกิดตัวเองก็ไม่ได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว ฮะ ฮะเจ๊เอ๋ ดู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 หน้าเขา จำวันเกิดตัวเองได้ไหมเนี่ยฮะ ฮะหนูอาทิตย์กว่าๆแล้วเนี่ย ฮะ ดูหน้าตาอาทิตย์กว่าๆสิ ฮะ จะไปไหนกันเนี่ยเรียงหน้ากระดานกันออกมาเนี่ยเรียงแถว เรียงแถวแม้ไม่ใช่เรียงหน้ากระดานเรียงแถวกันออกมาเนี่ยจะไปไหนกัน ไปไหนกัน นะ ไปไหนกัน <laughs> ไม่กล้าเลยไม่กล้าออกจากที่นอนกันเลยเหรอฮะ